พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราหมั่นพิจารณาความจริงกันอยู่เรื่อยๆสอนใจอยู่เรื่อยๆว่า ร่างกายนี้เมื่อเกิดมาแล้ว ย่อมมีความแก่เป็นธรรมดา ย่อมมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา ย่อมมีการตายไปเป็นธรรมดา ล่วงพ้นความแก่ความเจ็บไข้ ได้ป่วย ความตายไปไม่ได้ ถ้าหมั่นสอนใจอย่างนี้เรื่อยๆ ใจจะได้ไม่เกิดความอยากให้ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย พอเวลาร่างกายแก่ก็จะไม่ทุกข์กับความแก่ เพราะความทุกข์นี้ไม่ได้เกิดจากความแก่ แต่เกิดจากความอยากไม่แก่ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เช่นเดียวกัน ถ้าคอยสอนใจอยู่เรื่อยๆว่าต้องเจ็บไข้ได้ป่วย พอเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ใจก็จะไม่เกิดความอยากไม่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือเกิดความอยากให้หายไปทันทีทันใด ก็จะอยู่กับความเจ็บไข้ได้ป่วยได้อย่างไม่สะทกสะท้าน ไม่เดือดร้อน เพราะรู้ว่ามันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ตอนนี้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องอยู่กับมันไป รักษาก็รักษาไป แต่ตอนที่รักษายังไม่หายยังเจ็บอยู่ก็ต้องอยู่กับมันไป จนกว่ามันจะหาย หรือถ้าไม่หายมันก็ตายไป แต่ถ้าเรารู้ความจริงว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ ใจของเราก็จะไม่ต่อต้านความจริงใจของเราก็จะรู้เฉยๆได้ สักแต่ว่ารู้ได้ รับรู้ความจริงได้ รับรู้อย่างไม่สะทกสะท้าน เพราะใจไม่ได้เป็นร่างกาย เราไปวุ่นวายกับร่างกายทำไม